ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง มุ่งมั่นในการส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ปี 2568 เราเพิ่มเป้าหมายงานส่งเสริมการเกษตร ให้เกษตรกรสามารถผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง สร้างรายได้เพิ่มขึ้น สู่การเกษตรที่ยั่งยืน โดยการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกิดผลสำเร็จ ภายใต้หลักการ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ ปัจจุบันจังหวัดลำปางมีพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 972,442 ไร่ ครัวเรือนเกษตรกรจำนวน 91,148 ครัวเรือน จังหวัดลำปางมีพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ 1. ข้าว มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 426,034 ไร่ พื้นที่ปลูกมากที่สุดในอำเภอเมืองลำปาง อำเภอแม่ทะ และอำเภอเกาะคา 2. ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 212,079 ไร่ พื้นที่ปลูกมากที่สุดในอำเภอวังเหนือ อำเภองาว และอำเภอแจ้ห่ม 3. มันสำปะหลัง มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 44,830 ไร่ มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในอำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองลำปาง และอำเภอสบปราบ พืชสร้างมูลค่าได้แก่ สับปะรด ลำไย กาแฟ ไผ่ และสินค้าเกษตรอัตลักษณ์ GI ได้แก่ ส้มเกลี้ยง ที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในอำเภอเถิน และอำเภอแม่พริก ทั้งนี้ยังมีการส่งเสริมและพัฒนาการเลี้ยงครั่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในแมลงเศรษฐกิจสำคัญ โดยมีการเลี้ยงมากที่สุดในอำเภอสบปราบ อำเภอวังเหนือ และอำเภองาว ด้วยความมุ่งมั่นนี้เราจึงเน้นการยกระดับสินค้าเหล่านี้ให้เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดลำปางต่อไป จากสถานการณ์ปัญหาราคาผลผลิตลำไยตกต่ำเมื่อปีที่แล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรจึงขอเชิญชวนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจังหวัดลำปาง เข้าร่วมโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพ ตัดแต่งทรงพุ่ม ช่อผล ฟื้นฟูสวนลำไยเพื่อเพิ่มรายได้ คุณสมบัติต้องเป็นเกษตรกรที่ได้ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 2568 ไม่มีประวัติการเผาตามประกาศกระทรวงเกษตร และเป็นพื้นที่ที่ปลูกลำไยที่ให้ผลผลิตแล้ว มีอายุตั้งแต่ 5 ถึง 25 ปี และเป็นพันธุ์ที่ผลิตเพื่อการค้าได้แก่ พันธุ์อีดอ พันธุ์สีชมพู พันธุ์พวงทอง และพันธุ์เบี้ยวเขียวเท่านั้น โดยจะได้รับการสนับสนุนค่าดำเนินการ ค่าปัจจัยการผลิต ในการตัดแต่งทรงพุ่มและช่อผล ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน เพียงทำตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นทะเบียนเกษตรกร ผ่านการทดสอบองค์ความรู้ และเกษตรกรต้องดำเนินการตัดแต่งทรงพุ่มช่อผลตามหลักวิชาการ โดยเปิดรับสมัครและยืนยันสิทธิ์ด้วยตนเอง ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสถานที่อื่น ๆ ตามที่กำหนด ในช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองและหมอกควัน PM 2.5 สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางได้กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองจากภาคการเกษตรของจังหวัดลำปางในปี 2569 นี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางยังคงมุ่งเน้นการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามนโยบาย Go Green ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากที่ได้กล่าวมาข้างต้น จังหวัดลำปางมีพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ ข้าว ข้าวโพด และมันสำปะหลัง แม้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรไม่เผาในพื้นที่การเกษตร แต่ยังมีเกษตรกรบางส่วนยังขาดความเข้าใจในการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ผลการดำเนินงานในปี 2568 ที่ผ่านมาของจังหวัดลำปาง พบจุดความร้อนทั้งหมด 125 จุด ลดลงจากปี 2567 จำนวน 56 จุด หรือคิดเป็นร้อยละ 30.94 ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และในปี 2569 สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางมีเป้าหมายในการลดจุดความร้อนในพื้นที่การเกษตรของภาคเหนือให้ลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 20 โดยมีการขับเคลื่อนผ่าน 3 ระยะสำคัญดังนี้ 1. ระยะเตรียมการ เน้นสร้างการรับรู้และแรงจูงใจ ภายใต้แนวคิดไม่เผาแต่ได้รายได้ ผ่านกิจกรรม Green Gain Day ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีอยู่กว่า 500,000 ตัน เพื่อจัดทำแผนที่พื้นที่เสี่ยง Risk Map สำหรับวางแผนการจัดการล่วงหน้า 2. ระยะเผชิญเหตุ นำข้อมูลจุดเสี่ยง จุดรวบรวมรับซื้อ เข้าสู่ที่ประชุมระดับอำเภอและตำบลทุกเดือน พร้อมส่งชุดปฏิบัติการลงพื้นที่เพื่อเฝ้าระวัง และแนะนำ9เทคโนโลยีทางเลือก 3R Model ในการจัดการเศษวัสดุแทนการเผา 3. ระยะฟื้นฟู เป็นการประเมินผล ถอดบทเรียน และขยายผลพื้นที่ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จไปสู่ชุมชนอื่น และเรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องขอย้ำเตือนตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้ช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 31 มีนาคม 2569 เป็นช่วงห้ามเผาเด็ดขาด หากเกษตรกรฝ่าฝืนจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการความช่วยเหลือต่างๆของกระทรวง เป็นเวลานานถึง 2 ปี ยกเว้นเพียงการเยียวยาภัยพิบัติเท่านั้น จึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดเกษตรปลอดการเผาเพื่ออากาศที่สะอาดและชีวิตที่ยั่งยืน